สวัสดีจ้าทุกคน มีเมนูง่ายๆ มานำเสนออีกแล้วจ้า ก็คือผัดกะเพราตับไข่ดาวนั่นเอง ขั้นตอนแรกเนาะจ้า แพรก็สิลวกตับพอให้มันสุกจักคราวหนึ่งก่อนเนาะจ้า เพื่อไม่ให้มันคาวเวลาที่เราผัดเนาะจ้าเนาะ ลวกแบบบ่ต้องสุกคักเด้อจ้า คนก็บ่ต้องคนหลายจ้า ประมาณนี้ พอแบบให้น้ำท่วมตับก็พอแล้วจ้า ก็สิต้มต่อไปจักคราวหนึ่งจ้าทุกคนจ้า พอมันเริ่มสุก แต่บ่ต้องให้มันสุกคักเนาะจ้า เพราะว่าเราก็ต้องเอาไปผัดอีกอยู่ดีจ้าทุกคน พอตับที่เราเริ่มได้แล้ว เราก็สิมาตั้งกระทะให้ร้อนจ้า แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำลงไปเลยจ้า คันผู้ใดมักเผ็ดคักก็ตำให้ละเอียดกว่านี้ ใส่พริกเยอะๆ ไปเลยเด้อจ้า ตอนนี้กำลังฉุนจมูกมากจ้าทุกคนจ้า พอผัดให้เครื่องหอมฉุน แล้วก็ใส่ตับที่เราลวกไว้ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดคุเลคุเลทุกอย่างให้เข้ากันจ้า พอเราผัดซุอย่างให้เข้ากัน เป็นที่เรียบร้อย เป็นที่น่าพึงพอใจ เราก็สิปรุงเครื่องเลยจ้า แพรก็สิใส่น้ำปลา ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว รสดี ผงนัว แล้วก็สิใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อตัดรสชาติจ้า พอปรุงทุกอย่างแล้วเราก็สิคุเลคุเลผัดให้ส่วนผสมของเราเข้ากันสุกดีนะจ้าเนาะ พอส่วนผสมของเราเริ่มเข้าเนื้อตับ เริ่มสุกดีแล้ว เราก็สิทิ้งไว้แป๊บหนึ่งจ้า เราก็สิมาใส่ใบกะเพรากับใบอิหยังน้อ ใบกะเพรากับใบอิหยัง ทุกคนซอยแพรคิดแหน่ แพรคิดบ่ออก <laughs> ใบกะเพรากับใบบักกูดจ้า ใส่ให้มันหอม แพรมักกินเนาะจ้า ใบบักกูดอยู่ในนี่จ้า เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน แค่นี้จ้า ง่ายๆ ตับแบบตอนใหญ่ๆ ยั่วๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำไข่ดาวต่อจ้า ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ดุกดิกดุกดิก อันนี้แบบสิบ่ไปยุ่งกับมันเลยนะจ้า สิทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง คราวหนึ่ง สิเอาแบบไข่ขาวกรอบๆ ไข่เหลืองแบบกำลังสุก แต่แบบบ่เละมากนะจ้า เห็นบ่ ไข่แดงบ่แบบบ่เยิ้มอะจ้า ไปกินเลยจ้า